เฮ้ยลงไป ลงลงลง ไปอาบน้ำเลย เบนอาบน้ำ เบนมา นั่นไปไหนนั่น ฮะ มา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 เบนมา เฮ้ย ครับช่วงเย็นก็คุณยายลงอาบน้ำนะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ ดูคลิปนี้นะครับคุณยายก็ลงอาบน้ำช่วงเย็นนะครับ ช่วงบ่ายโมง โอ้บ่าย บ่ายสามโมงครึ่งนะครับคุณยายก็ลงอาบน้ำ นะครับช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากคุณตาไม่ได้อยู่นะครับวันนี้ก็ เพิ่งมา จากตัดหญ้ามานะครับ ก็เลยพาคุณยายมาลงอาบน้ำเล่นนะครับ ให้มี เล่นน้ำแล้วยายก็เล่นน้ำแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ฝากแม่แม่ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับกดติดตาม เยอะๆนะครับช่องคุณยายก็ มีคนดูน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากแม่แม่ด้วยนะครับฝากทุกท่านเลยนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ช่วยซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้คุณยายก็ ลงอาบน้ำเพราะว่าช่วงนี้ฤดูร้อนมากนะครับ ฤดูร้อนกลางวันนะครับ ถอย นอนลงก่อน ถอยไหม ถอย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  ลงลงลง ลงเร็วเร็ว ถอยนอนลง ยายนอนลงนอน นอนลง ถอยนอนลงถอยถอย ถอยแม่ถอย นอนลงนอนลง นอนลง นอน เออนอนลงนอนเออ ฮึบโอ้ ป้า เออ โอ้มีความสุขมากเลยคุณยายวันนี้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับ นะครับบนสูงบน บนสูงแล้ว เออเออ เออเล่น บนขึ้นบนเออ จกจกจกซ้ายปะจกซ้ายเร็ว จกซ้ายเร็ว จกซ้ายเร็ว บนขึ้นบน จกซ้าย ขึ้นมาทำไมเร็วเถอะ บนสูงบนตักบนสูง เออ บนสูงบน บนอีกบนอีก บนอีก บนสูงบน บนยายบน เออ เออเออจกเร็วจก จกขวาหน่อยขวาจกขวาเร็ว เร็ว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  ให้กินกล้วยเลย เออ อาบน้ำไม่ รอช้าเลยยายเร็วมากเลยนะครับ อาบน้ำเนี่ย ไป ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ดูคลิปของคุณยายลงเล่นน้ำอย่างสดชื่นเลยนะครับวันนี้ก็ขึ้น ไปแล้วก็จะกลับบ้านอย่างเดียวคุณยาย จะไปรอทานกล้วยอยู่บ้านเลยนะครับ นะครับเป็นประจำนะครับไม่ค่อยอยู่นานนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะไปรอ ทำไลฟ์สดขายกล้วยให้คุณยายนะครับ คลิปนี้นะครับ พอคุณยายได้กินได้ทานนะครับ ซึ่ง ยาเยอะก็เคี้ยวลำบากนะครับ วันนี้คุณยายก็จะอาศัยผลไม้อย่างเดียวนะครับ เพื่อได้กินได้ทานกลับบ้านแล้วยายนะครับ ไปแล้วนะครับ อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับหกนาทีนะครับ ชมเพื่อชมนะครับ คุณยายก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ไม่รอช้าจะรอกินกล้วยอยู่บ้านนะครับ เห็น เห็นไหม กลับบ้านอีกแล้วยาย เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอลาสวัสดีครับ วันนี้คุณยายนะครับ เดินกลับบ้านแล้ว